จังหวัดชัยภูมิ เป็นจังหวัดทางภาคอีสานที่อุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย บางคนอาจมองภาพจังหวัดนี้เป็นภาพของทุ่งดอกกระเจียวที่สุดสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับภาพจำใหม่ๆของจังหวัดนี้ ไปพบกันเลยครับกับแนะนำ10ที่เที่ยวจังหวัดชัยภูมิ 1. ปรางค์กู่ เป็นโบราณสถานขนาดเล็ก แต่มีความสำคัญและมีสภาพที่สมบูรณ์ เป็นอาโลคยาสารในสมัยอาณาจักรขอม ที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ประกอบไปด้วยซุ้มโคปุระ ปรางประธาน บรรณาลัย แท่นโยนี และกำแพงที่ก่อด้วยศิลาแลง 2. น้ำตกตาดโตน ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติตาดโตน น้ำตกแห่งนี้ถือเป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดของจังหวัดชัยภูมิ มีน้ำไหลตลอดปี แม้จะมีปริมาณน้ำมากในช่วงฤดูฝน แต่น้ำจะมีสีขุ่น แต่ถ้าหากมาในช่วงฤดูหนาว แม้น้ำจะน้อยลง แต่ก็มีสีขาว น้ำตกตาดโตนจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองชัดเจน คือจะเป็นลำธารไหลบนลานหินกว้าง ก่อนจะไหลลงสู่แอ่งน้ำลักษณะเป็นครึ่งวงกลม บางจุดสามารถลงเล่นน้ำได้ นอกจากนี้ยังมีสะพานสลิง เป็นอีกจุดไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติตาดโตนอีกด้วย 3. มอหินขาว เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวระดับ Unseen in Thailand ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับท็อปประจำจังหวัดชัยภูมิ และเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของภาคอีสาน มอหินขาวคือกลุ่มแท่งหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูแลนคา มอหินขาวมีกลุ่มหินอยู่หลายแห่งด้วยกัน แต่ไฮไลท์คือเสาหินสูง 12 เมตร ที่เรียงกัน 5 แท่ง มีขนาดใหญ่ถึง 22 คนโอบ ถือเป็นความมหัศจรรย์ของประติมากรรมที่สร้างสรรค์โดยฝีมือของธรรมชาติ 4. จุดชมวิวผาหัวนาค ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของอุทยานแห่งชาติภูแลนคา บริเวณนี้ยังเป็นที่ตั้งของที่ทำการอุทยานและศูนย์บริการนักท่องเที่ยว จุดชมวิวผาหัวนาคตั้งอยู่บนความสูง 905 เมตรจากระดับน้ำทะเล ลักษณะเป็นหน้าผาบนยอดเขาสูง มองเห็นวิวแนวเทือกเขาพังเหยที่สวยงาม มีจุดให้ถ่ายรูปตลอดแนวหน้าผา ตามแต่ใจความกล้าของแต่ละคน บนผาหัวนาคมีลมพัดเย็นตลอดทั้งวัน ทำให้เป็นที่นิยมสำหรับสายแคมป์ที่จะมากางเต็นท์ค้างแรมบนผาหัวนาคแห่งนี้ 5. อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เป็นหนึ่งใน 4 อุทยานแห่งชาติของจังหวัดชัยภูมิ และยังเป็นที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์ประจำจังหวัด นั่นก็คือทุ่งดอกกระเจียว พืชล้มลุกที่มีดอกสีชมพูเบ่งบานท่ามกลางผืนป่า ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี นอกจากนี้ยังมีลานหินงาม อีกหนึ่งไฮไลท์ของอุทยานที่สามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีแบบไม่มีกำหนดฤดูกาล ลักษณะเป็นโขดหินขนาดใหญ่รูปร่างแปลกตา กระจัดกระจายอยู่บนพื้นที่กว่า 10 ไร่ โดยที่หินรูปร่างแปลกๆนั้น เกิดจากการกัดเซาะจากธรรมชาติเป็นเวลานาน สามารถจินตนาการเองหรืออ่านป้ายชื่อที่ทางอุทยานจินตนาการมาให้แล้วก็ได้ ไฮไลท์ยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีจุดชมวิวสุดแผ่นดิน เป็นหน้าผาที่มีความสูง 846 เมตรจากระดับน้ำทะเล นอกจากจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขาพังเหยแล้ว ยังเป็นแนวรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานอีกด้วย 6. น้ำผุดทับลาว ตั้งอยู่ในพื้นที่ของสวนลูกชาติน้ำผุดทับลาว มีลักษณะเป็นลำธารที่ไหลจากตาน้ำหรือที่เรียกว่าน้ำผุด แวดล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มรื่น บริเวณลำธารสามารถลงเล่นน้ำได้ จึงเป็นที่นิยมสำหรับคนในพื้นที่เป็นอย่างมาก แต่บริเวณที่เป็นน้ำผุดจะไม่อนุญาตให้ลงเล่น บริเวณน้ำผุดทับลาว มีศาลปู่คำนาคานาคราชให้ได้สักการะ และมีร้านค้าขายของที่ระลึกด้วย 7. เขื่อนจุฬาภรณ์ เขื่อนจุฬาภรณ์มีชื่อเดิมว่าเขื่อนน้ำพรม สร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นแม่น้ำพรม ลักษณะเป็นเขื่อนหินถม แกนกลางเป็นดินเหนียว บดอัดทับแน่นด้วยหิน ตัวสันเขื่อนยาว 700 เมตร มีความสูง 70 เมตร และมีความกว้าง 8 เมตร เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อใช้ประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้า เกิดเป็นอ่างเก็บน้ำที่โอบล้อมด้วยแนวทิวเขาที่สวยงาม นักท่องเที่ยวจึงนิยมมาถ่ายรูปบริเวณสันเขื่อน ซึ่งนอกจากจะมีทัศนียภาพที่งดงามแล้ว ยังมีอากาศที่เย็นสบายอีกด้วย 8. พระธาตุชัยภูมิ ขึ้นไปบนแนวเทือกเขาภูแลนคา อันเป็นที่ตั้งของพุทธอุทยานอรุณธรรมสถาน สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระมหาธาตุราชมงคลเจดีย์สิริชัยภูมิ หรือพระธาตุชัยภูมิ พระบรมธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด ภายในองค์พระธาตุประดับตกแต่งด้วยตุงใยแมงมุม เพิ่มความสวยงาม และแสดงถึงอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมอีสานได้เป็นอย่างดี ใจกลางองค์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ด้านทิศตะวันตกขององค์พระเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมากรทรงเครื่องปางเปิดโลก นอกจากนี้ยังมีอนุสาวรีย์พระยาภักดีชุมพล หรือเจ้าพ่อพญาแล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกให้ได้สักการะ มีวิหารวัดเชียงทองจำลองจากเมืองหลวงพระบาง รวมถึงวิหารเปิดโล่งที่ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เป็นพระประธานของพุทธอุทยานแห่งนี้อีกด้วย ด้วยความเงียบสงบและร่มรื่น สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ 9. วัดศิลาอาสน์ ตั้งอยู่บนภูพระ มีความสูง 210 เมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีการค้นพบแหล่งโบราณคดี นั่นก็คือ ประติมากรรมภาพสลักหินโบราณ มีอายุราวศตวรรษที่ 18 ถึง 19 เป็นภาพจำหลักกลุ่มพระพุทธรูป 9 องค์บนหินทราย มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประทับนั่งขัดสมาธินามว่า พระเจ้าองค์ตื้อ หน้าตักกว้าง 5 ฟุต ความสูง 7 ฟุต เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวชัยภูมิ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานและโบราณวัตถุ มีพิธีบวงสรวงในวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 กับวันขึ้น 13-15 ค่ำเดือน 5 ของทุกปี 10. ใบเสมาบ้านกุดโง้ง เป็นการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญของแผ่นดินบนจังหวัดชัยภูมิ นั่นก็คือกลุ่มใบเสมาหินทรายศิลปะทวาราวดี ที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12-13 ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากบนที่ดินสวนของอาจารย์เสนาะเที่ยงธรรม โดยส่วนหนึ่งยังคงพบได้ในสวนของอาจารย์ ในขณะที่ส่วนใหญ่ได้นำไปเก็บรักษาและจัดแสดงอย่างดีภายในศาลาวัดกุดโง้ง ใบเสมาที่รวบรวมไว้ที่วัดมีจำนวนมากกว่า 30 ชิ้น แต่ละชิ้นมีขนาดใหญ่ บางชิ้นมีความสูงกว่า 2 เมตร มีการแกะสลักลวดลายเป็นภาพเรื่องราวพุทธประวัติ นับเป็นกลุ่มเสมาที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งที่ค้นพบในภาคอีสาน ทราบกันไปแล้วสำหรับแนะนำ 10 ที่เที่ยวจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยครับ แล้วผมจะนำมาเสนอให้ทราบอีกในโอกาสต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ